วันนี้ผมป๋าแมนนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวจุดเด่นของ Navara VL ใหม่ครับ ไป โอ้โห
โอ้โห
ร้อยยี่
8.01
จุดแรกที่เปลี่ยนแปลงครับนั่นคือหน้ากระจังฮะถูกออกแบบใหม่ครับจะมีความแตกต่างจากรุ่น Pro 4X นะครับสีของหน้ากระจังนั่นเองครับด้านบนฮะจะเป็นกรอบโครเมียมครับที่จะมีปั๊มบุ๋มคำว่า Navara นะครับซึ่งในตัวหนังสือนี้ก็จะมีความเป็น texture ด้วยนะครับเน้นความหรูหรานั่นเองครับส่วนหน้ากระจังนะฮะจะเป็นพลาสติกไม่ได้พ่นสีครับถัดมาเป็นโลโก้ฮะก็จะเป็นโครเมียมนะฮะดั้งเดิมนะครับของนิสสันนั่นเองครับด้านใต้ของโลโก้นะครับจะมีกล้อง 360 องศานะครับซึ่งจะมีรอบคันนะครับถึง 4 จุดครับกล้องที่กระจกมองข้างทั้งสองข้างครับซ้ายและขวาและที่ท้ายรถนะครับก็จะมีอีกจุดหนึ่งครับกันครั้งหน้าครับเป็นพลาสติกครับสีเล่นแบบแตกต่างจาก Pro 4X นะครับนั่นคือเป็นสีตะกั่วนะครับแทนสี Magma Red ของรุ่น Pro 4X ครับไฟหน้าถูกออกแบบใหม่นะครับถือว่าสวยที่สุดในบรรดาคู่แข่งทั้งหมดก็ว่าได้นะครับเพราะว่ามี detail ฮะจะเป็นลูกเต๋าครับสี่เหลี่ยมครับถึง 4 ก้อนอยู่ด้านในครับและประกอบด้วย Daytime Running Light ครับบนและล่างด้วยครับถัดลงมาเป็นไฟตัดหมอกนะครับที่เป็น LED สีขาว ล้อหน้าและล้อหลังครับของรถรุ่น VL เนี่ยจะต่างจากรุ่น Pro 4X ครับเพราะว่า Pro 4X นั้นใช้ขอบ 17 นะฮะแต่รถรุ่นนี้ครับเป็นยางแบบเรเดียลครับขนาด 255 60 R18 ฮะ ล้อแม็กเป็นขอบ 18 นะครับมีลวดลายที่ดูหรูหราฮะเป็นสีดำเงาฮะสลับกับโครเมียมครับล้อหน้าเป็นดิสเบรกฮะและล้อหลังเป็นดรัมเบรกครับมือจับประตูนะครับเป็นโครเมียมครับมีเส้นโครเมียมที่ขอบหน้าต่างนะฮะและด้านบนจะเป็น rack ครับซึ่ง Pro 4X จะเป็นสีดำฮะอันนี้จะเป็นสีตะกั่วครับมาถึงบันไดครับบันไดก็จะเป็นชิ้นเดียวกันครับสีเดียวกันสิ่งที่จะบ่งบอกนะครับว่ารถรุ่นนี้เป็นรุ่นอะไรนะฮะแต่ก็ไม่ได้บอกว่าเป็น VL นะก็คือ 4 wheel drive ครับมีระบบแถมมาให้เพียบนะฮะ VDC TCS HSA SDC นะครับไฟท้ายถูกดีไซน์ใหม่ครับเส้นสายนี่เฉียบขาดมากๆนะครับแต่อยู่อย่างเดียวคือหลอดยังเป็นหลอดไส้อยู่ครับสิ่งที่ยังบ่งบอกนะครับของรถรุ่นนี้ได้ชัดเจนที่สุดครับก็คือเจ้าแบชตัวนี้ครับก็คือ VL ที่เป็นโครเมียมนะฮะ ท้ายดีไซน์ใหม่ครับเส้นสายนี่ลงตัวมากๆครับมีคำว่า Navara บุ๋มลงไปนะครับมาพร้อมกับโลโก้ที่เป็นโครเมียมครับดูหรูหรามากๆนะครับถัดขึ้นมาก็จะเป็นมือจับนะฮะที่เป็นโครเมียมเช่นเดียวกันครับมาพร้อมกล้องท้ายครับ ฝาท้ายเปิดมาเบาแรงครับ สำหรับรูกุญแจตรงนี้นะครับ ก็ใช้กุญแจนี่ครับแงะออกมานะฮะเปิดเป็นกุญแจครับ สามารถไขตรงนี้ฮะ ล็อกได้ครับ สามารถล็อก แต่ล็อกถ้าไม่มีอะไรปิดตรงนี้ก็ขโมยได้เหมือนกันนะครับ แต่นี่เขาเผื่อไว้เพื่อมีอะไรปิดตรงนี้นะครับ ชนท้ายครับบึกบึนมากๆนะครับ เป็น two-tone ฮะสีเดียวกับรถนะครับ แล้วก็สีดำด้าน ไฟส่องป้ายเป็น LED สีขาวครับ แล้วมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ 4 จุด ที่ด้านหลังนั่นเองครับหลังครับ Headroom เหลือ 4 นิ้วนะครับ ลายเบาะเหมือนกับลายด้านหน้า ซึ่งจะแตกต่างจาก Pro 4X นะฮะ จะมีความนูนกว่าฮะ คือนั่งแล้วจะนุ่มนวลกว่านั่นเองครับ Armrest ครับที่วางแก้วเช่นเดียวกันนะครับ ด้านหน้าจะมีแอร์ 2 จุดนะครับ ตัวชาร์จ USB 1 จุดครับ ที่วางของเล็กๆ น้อยๆ อีก 1 จุด ด้านหลังมีที่ใส่ของนะฮะ ใส่นิตยสารได้ บนด้านกลางก็สามารถมีหมอนได้นะครับ สามารถพับเบาะขึ้นมาได้ครับ เพราะว่ามีตะขอตรงนี้นะฮะ สามารถยกขึ้นมาเลยฮะ ก็ใช้ตะขอนี่นะฮะ เกี่ยวด้านหลังนะครับ จะมีที่เกี่ยว ด้านล่างก็จะเป็นที่เก็บของแม่แรงครับ ตัว เครื่องมือนะฮะ ซ่อนอยู่นี้นะครับ มาดูภายในด้านหน้าครับ เบาะให้มาเป็นไฟฟ้าครับ แต่เฉพาะคนขับเท่านั้น คนนั่งข้างอด แผงประตูตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับ ตรงนี้เป็นหนังครับ power window ฮะ ล็อก unlock นะครับ มีล็อกเด็กข้างหลังนะครับ และมีปิดเปิด กระจกมองข้างอัตโนมัติครับ ปุ่มด้านข้างตัวนี้ฮะเป็นการปิดเปิดระบบความปลอดภัยนะครับ และอันนี้เป็น traction off ครับ ด้านบนนี่เป็นการ trim ไฟหน้าปัด และอันนี้เป็น trip reset นะครับพวงมาลัยหุ้มหนังครับ จับเนียนมือฮะควบคุมอยู่ด้านซ้ายนะครับ เป็นการควบคุมเครื่องเสียงครับ ขวานี่จะเป็นการควบคุม cruise control ฮะ ของรุ่น VL นะครับจะแตกต่างจากรุ่น Pro 4X ครับ ก็คือตรงโลโก้นี่เองครับ โลโก้ก็จะเป็นสีเงินครับ ตัวหนังสือนิสสันก็เป็นสีดำ ตำแหน่งของพวงมาลัยฮะ สามารถปรับได้ตรงนี้ครับ ขึ้นลง เท่านั้นนะไม่มีเข้าออกครับ หน้าปัดเป็นเข็ม 2 เข็มนะครับ และตัวตรงกลางจะเป็นหน้าปัดดิจิตอลครับ ซึ่งจะมีกราฟิกรุ่นใหม่ครับ เห็นชัดเจนครับ หน้าปัดนะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ อย่างเช่นตัวบุ๋มถาดตรงนี้นะครับ ของรุ่นเทอร่าเนี่ยจะมีอยู่นะครับ อันนี้หายไปนะครับ ตัว hazard อยู่ด้านบนครับ จอเป็น 8 นิ้วฮะ มีระบบที่ว่าถือว่าชัดเจนทีเดียวเลยนะครับ มีทั้งโทรศัพท์นะฮะ ข้อมูลนะครับ ระบบเสียง นะฮะ แล้วก็การตั้งค่าต่างๆนะครับ แผนที่นะครับ ก็มีครบนะฮะ สามารถเป็นทัชสกรีนด้วยนะครับ เมนูก็มีปุ่มกดเหมือนกันนะฮะ อยู่ด้านข้างนะครับ แผนที่ครับ ตัวกลางคืนกลางวันนะฮะหรือเป็น Audio ครับ ตัวจอ Infotainment อันนี้ครับสามารถเล่น Apple CarPlay และ Android Auto ได้ด้วยครับ การตกแต่งภายในครับของรถรุ่นนี้ครับสังเกตฮะ trim จะเป็นสีตะกั่วฮะ ซึ่ง Pro 4X จะเป็นสีเข้มครับ ถัดลงมาจะเป็นปุ่มควบคุมแอร์ฮะที่จะแยกเป็น 2 โซนครับ สามารถปรับอุณหภูมิได้ตามต้องการนะฮะ ถัดลงมาครับจะเป็นปุ่ม ปรับโหมดการขับเคลื่อน 2 ล้อ 4 ล้อนะครับ แล้วก็จะมี Diff Lock นะฮะ และ Hill Descent Control ตรงนี้นะฮะ และ ปิดเปิด Parking Sensor ครับ ส่วนตรงนี้จะมีฝานะฮะ ก็จะเป็นซ็อกเก็ต สำหรับเสียบ 12 โวลต์ครับ ตัดลงมานะฮะ ด้านล่างครับ จะเป็น USB 1 จุดครับ และ Auxiliary อีก 1 จุดฮะ และตรงนี้ก็จะเป็นช่องใส่ของนะครับ เป็นถาดนะครับ และจะมีปุ่มเล็กๆตรงนี้ครับ เขียนว่า Shift Lock นะครับ เวลาเราไปจอด ที่ต้องการจะเข็นนะครับ ก็สามารถกดตรงนี้เพื่อใส่เป็นเกียร์ว่างได้ครับ เช่นเดียวกับด้านนี้นะครับ ก็จะเป็น trim ที่เป็นสีเงินครับ Pro 4X ก็จะเป็นสีเข้มนะฮะ แต่ตัวเกียร์ตรงนี้เหมือนกันครับ ก็คือเป็นโครเมียมนะฮะ อันนี้จะเหมาะกับรุ่น VL นะฮะ ตัวเกียร์ก็จะเป็นหุ้มหนังครับ จับสบายมือฮะ ด้านนี้ก็จะเป็นที่วาง มือถือได้ครับ ทั้งสองข้างครับ นะฮะ มีให้ทั้งสองข้าง นะครับ อันนี้เป็นที่วางแก้วนะครับ ใส่เข้าเบรกมือแบบปกติครับ ถัดมาเป็นที่เก็บของเล็กๆครับ มีตัว USB ครับ ชาร์จได้อีก 2 จุดครับ มีเป็น USB-C 1 จุดฮะ และเป็น USB ปกติอีก 1 จุด และซ็อกเก็ต 12 โวลต์อีก 1 จุดครับ ด้านบนเป็นที่บังแดดที่จะไม่มีกระจกตรงนี้นะครับ สามารถดึงออกได้มาด้านข้าง มีที่เสียบบัตรตรงนี้ ตรงกลางเป็นที่ใส่แว่นตานะฮะ มีไฟเก๋งนะครับ และด้านข้างนี้ของ ผู้โดยสารจะมีกระจกเงาและไฟแต่งหน้าให้ครับ กระจกมองหลังฮะ เป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติครับ พื้นด้านหน้าครับ ใส่ของได้ไม่เยอะนักนะครับ และมีที่จับเวลาขึ้นรถผู้โดยสารฮะ แต่คนขับไม่มีครับ เครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบ 2.3 ลิตร เทอร์โบคู่ ให้กำลังสูงสุดถึง 190 แรงม้า กับแรงบิด 450 นิวตันเมตร มาพร้อมกับเกียร์ 7 สปีดครับ เอาครับ ตอนนี้เราก็อยู่บน Nissan Navara รุ่น VL นะครับ
ใช่ครับ
นี่ ซึ่งรุ่น VL นี้ก็จะเป็นรุ่นที่เน้นความหรูหรานะครับ การตกแต่งด้วยโครเมียมภายในก็จะตก แตกต่างเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองอัตราเร่งใช่ไหม
ครับเครื่องยนต์เดียวกันครับ
เครื่องยนต์เหมือนกัน
เป็นเครื่อง 2.3 190 แรงม้าเหมือนกันครับ
ตัว ไป
โอ้
โอ้โห
โห
ระบบความปลอดภัยกันแน่นอนครับ มีครบนะฮะ มี Lane Keeping Assist นะครับ แล้วก็ Blind Spot Warning มาให้นะครับ
แต่เหมือนอารมณ์ก็เหมือนอยู่ใน Pro 4X เลยนะ
แต่ trim เนี่ย ตรงนี้เป็นสีเงิน Pro 4X จะสีเข้มกว่านี้
อ๋อใช่
อย่าง หนึ่งสองสามไป
โอ้โห
โอ้โห เอียดนี่สะใจเหลือเกินนะครับ80 90 100
10.01 ครับป๋า
10.01
นี่ อยู่ที่เอกดแล้วล่ะ ตอนเรา Pro 4X เร็วกว่านี้
มันก็พอๆกันนั่นแหละ
นะ เดี๋ยวเรามาดูช่วงแซงไหมครับป๋า
80 120นะครับ เตรียมตัว 1 2 ไป 90 100 110 120
8.01 อันนี้ก็ใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้เคียงเลย
ใกล้เคียง ใกล้เคียงกัน
เหมือน Pro 4X เลย
นะสำหรับ Nissan Navara VL คันนี้นะครับ ราคา 1,129,000 บาทครับ